สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักนกเขาแล้วก็ชื่นชอบการต้อนนกเขา สายป่าสไตล์พรานต้นเนาะครับ กับพาพี่พน้องมาต้อนนกเขาก็ครับมื้อนี้ ไม้กับเป็นอำเภอสามค้อมแล้วครับผม ไปรุ่นไปน้ำกันครับผมพี่น้องไปรุ่นน้ำกันว่ามื้อนี้สิเป็นยังไงสิหมานบ่หมานครับผม สองต่อครับพี่น้องมื้อนี้ เจ้า ดาวดินกับเจ้าขุนแผนครับ นี่เจ้าดาวดินพี่น้อง เจ้าขุนแผนครับ ขุนแผนใส่สั้นเดียว สภาพไม้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ สภาพไม้ เจ้าดาวดินก็ว่าจะไปใส่แหล้วครับ ต้นนี้พี่น้อง ส่วนเจ้าขุนแผนนี่ยังไม่รู้ว่าสิใส่ใส่ครับเพราะว่าตอนแรกว่าสิใส่ต้นนี้พี่น้อง ครับผม นะครับว่าสิใส่ต้นนั้นครับ แต่ว่ามีเจ้าของหน้าเพิ่นมาครับผมพี่น้องครับย่างอยู่นะครับ ก็เลย เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับว่าเพิ่นสิ เมื่อยามใดค่อยว่ากันทีนึง ไปครับรุ่นน้ำกันมื้อนี้สิมานบ่มาน นกป่าเขารวมเลยครับพี่น้อง ตอนนี้นกป่าอยู่กับเจ้า ดาวดินครับผม เจ้าดาวดินใส่สั้นเดียวนะครับพี่น้องบอกผิดตั้งแต่ต้นคลิปครับผม เจ้าดาวดินอยู่สั้นเดียวครับผม ตอนนี้นกป่าอยู่ปลายสั้นนี่ครับ กำลังคู่ใส่กันอยู่ครับพี่น้อง โดดประโดดครับพี่น้อง นกป่าอยู่ปลายซ่านพะเนียดเด้อครับ ม้วนบินออกระบบบาดนี่ คือเงียบแท้ เจ้าดาวดินกำลังเรียกครับผมห่างๆ นกป่าบ่ยอมโดดครับพี่น้อง มั่วยุงห้าข้างๆครับอันด้านหน้าของพะเนียดเลยครับผม เข้าไปนิ่งเลยครับ เจ้า ดาวดินก็ ย่างแน่ดินแน่แล้วก็เรียกแน่ครับผมตอนนี้เพราะนกป่าบ่ตอบโต้แล้วครับ โอ้อุปสรรคล่มยังไงได้อพี่น้องเห็นกล้องติงเงียดๆอยู่นี่ล่มครับผม ห่างประมาณแขนหนึ่งครับตอนนี้ แต่นกป่าบ่ยอมเหยียบเลย บ่ยอมโดดครับเข้าไปนิ่งเลยครับ อยู่ประมาณแขนหนึ่งนี่นะครับพี่น้องหรือว่า น่าจะใกล้กว่านั้นครับผม จากงาที่เหยียบอยู่แต่ว่าบัง ซ่องเข้าไปสิบ่เห็นหรอกครับ มันมีงาไม้บังพอดีพี่น้อง ลุ้นกันครับมื้อนี้เจ้า ดาวดินสิมีหมานบ่ โอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ท้ายบ่ท่านครับ เรียบร้อยแล้วครับผม หลังจากเขาไปนั่งนิ่งๆแล้วก็โดดใส่ค้อนพอดีเลยครับ เรียบร้อยเลย แมบแจ๊บแพบยุ่นครับพี่น้อง นั่นครับ จุดปลายสั้นพะเนียดนะครับผมปลายค้อนพอดีพี่น้อง โอ้ย ข้าเก็บบางอย่างจะออกจากขากางเกงหันขึ้นไปติดแล้วครับ ว่าท่านได้เห็นสากเด็ดๆน้ำกันเลยพี่น้อง โอ้ย ดาวดีน้ำกันครับพูดนะครับต้นน้อยๆอยู่กลางทุ่งครับผมพี่น้อง ส่วนเจ้าขุนแผนอยู่นี่ครับ ขุนแผนสิอยู่ต้นนี้ ต้นนี้ครับต้นนี้ นี่ครับต้นน้อยๆนี่ใกล้ๆครับผม ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตัดภาพลงไปฮอดต้นเลยเด้อครับเด้อพี่น้องฮอดแล้วครับพี่น้อง เห็นนะครับ อยู่ไปปลายครับผม เห็นครับ พูนครับผมนั่งอยู่พุ่นเถียงหน้าเถียงนั่นพุ่นครับพี่น้อง เถียงหน้าเถียงนั่นพุ่นครับ พุ่นครับ พุ่นเอาอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วครับ พี่น้อง เฉลยเจ้าดาวดินครับผม ใส่เวลาบ่ถึง5 นาทีพี่น้อง เมื่อวานนี้ว่าสิออกมาต่อเอานกน้ำเพิ่นว่าสั่นว่าเสียวนกไปเลี้ยงเฮ็ดนกต่อเพิ่นคือว่าดีแท้ว่าสั่นเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าฝนตกเบิดมือครับ บ่ได้ออกมาเลยมื้อนี้ก็เลยช่วงบ่ายๆเลยออกมาครับนี่ช่วงนี้เป็นวันที่ช่วงประมาณบ่าย 3 โมงของวันที่25กรกฎาคม64แล้วเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ พาเจ้าดาวดินแล้วก็เจ้าขุนแผนครับออกมาเจ้าดาวดินจัดแล้วครับ เดี๋ยวผมปลดไม้เบิ่งน้ำกันครับ โอ้โอ้โอ้ ออกมาแล้วครับ โอ้ ใส่ได้อยู่ครับพี่น้องงามใส่ได้อยู่ แต่เกียบดาก บ่ถึงกับทีครับ บ่ถึงกับที แต่ว่าแข็ง ซบสันๆน้อยๆ บ่แน่ใจ ไม้นี่สิมีริวที่ว่าผมเคย จากคลิปก่อนๆนะครับมันสิมีริว ตันครับริวตันสองพยางค์พี่น้อง ริวหน้ากับริวหลังเลยครับผมบ่แน่ใจว่าสิเป็น แม่นตัวนั้นบ่ว่ากะใส่เยื้องๆมาไกลเติบอยู่ครับประมาณ กลางทุ่งนาครับผม เจ้าริวตันตัวนี้สิอยู่หลังเถียงนาที่ผมพักนะครับเข้าไป บ่แน่ใจว่าสิเป็นตัวเดียวกันบ่เนาะ อาจสิออกมาหากินก็ได้ ลองเบิ่งครับเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นมือสำคัญในบ่มื้อนี้ถือว่าเป็นมือนั้นได้บ่ครับ เอาครับ เดี๋ยวผมใส่ขึ้นไว้ต้นเก่านี่แหละพี่น้อง เป็นได้ติดตามกันต่อไปครับยาวๆเลยครับคลิปนี้ หลังจาก นี่ครับลงมาแล้วเด้อครับเฉลย ส่วนเจ้า ดาวดินใส่หมองเก่าครับพุ่นต้นนั้นคือเก่าครับผม รุ่นอีกเธอยังบ่ค้ำครับตอนนี้แต่ว่าฟ้าฝนมาแล้วครับดำปื้อๆมาแล้วพี่น้องทั้งพุ่น จักสิเป็นจังไดครับจักสิรอดบ่รอด ล่มก็ล่มครับมื้อนี้ ก็ยังดีที่มีจังหวะมีโอกาสให้ได้ออกมาต่อนกนะครับเนาะ มื้อวานนี่ตกอยู่เบิดมื้อครับ บ่มีโอกาสได้ออกจากบ้านเลย เจ้าขุนแผนอยู่นี่ก็ขันโยนแล้วโยนอีกครับยังบ่มีนกเข้าไปใกล้นกป่าเข้าไปใกล้ ครับรุ่นเหมือนกันอีก ครับผม หลังจากที่เจ้าดาวดิน จัดเฉลยเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะวันนี้มาลุ้นเจ้าขุนแผนครับพี่น้อง ได้ยินเสียงพะเนียดลั่นแล้วครับแล้วก็เสียงปีกปั๊บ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 พร้อมครับพี่น้อง มันเป็นพะเนียดสองหน้าครับ ก็บ่แน่ใจแต่ว่าทั้งฝั่งพะเนียดด้านทั้งผมนี่ยังบ่ลั่นครับ มีนกป่าเข้าไปตอนนี้เข้าไปห้อยอยู่เทิงหัวเจ้า ขุนแผนเด้อครับเด้อ อยู่ประมาณ ด้านขวามือของเจ้าขุนแผนเยื้องๆขึ้นไปครับผม นั่นแหละครับ เจ้าขุนแผนกำลังเรียกเอาอยู่ครับตอนนี้กำลังดึงอยู่ แต่ว่าพะเนียดอีกฝั่งหนึ่งผมบ่แน่ใจว่าถืกนกบ่เพราะว่าได้ยินเสียงคู่ไปยกนึงแล้วครับแล้วก็พะเนียดลั่นเปี้ยแล้วก็เสียง ปีกพับๆๆอยู่ครับ น่าจะมีรุ่นแต้มที่2ครับพี่น้องจากเจ้าขุนแผนครับ แต่ว่าแต้มที่3กำลังง่อยนะเบื้องหน้ากันอยู่ครับตอนนี้ ที่เห็นอยู่ปลายไม้นะครับพี่น้องเห็นเป็นสีน้ำตาลอยู่ปลายไม้ด้านขวามือของเจ้าขุนแผนเยื้องๆขึ้นไป ด้านบนจอนะครับเด้อกลางๆจอครับผมหันละครับนกป่าสิง่อยตอดปอดอยู่นั่นครับผม บ่แน่ใจว่าอีกฝั่งหนึ่งสิเป็นจังได เอาตุนมันกันครับพี่น้อง จัดซะเลย แพ็คคู่ได้บ่ออกสองมื้อนี้ครับผมออกสองสิได้แต้มทั้งสองบ่ครับ สิมีหมานทั้งสองบ่ นกป่ายังบ่ยอมขยับเด้อครับ นกป่าผมเลื่อนมาไว้กลางจอด้านบนเลยเด้อครับพี่น้องงอตรวจปวดอยู่ครับ ส่วนเจ้าขุนแผนอยู่ด้าน มุมล่างด้านซ้ายครับ นกป่าบ่ยอมขยับตัวเลยครับมีแต่เจ้าขุนแผนตอนนี้ ทั้งเรียกทั้งนั้นแหละครับค่อยๆดึงมาเรื่อยๆครับ บ่รู้สิยอมลงบ่ นะครับเจ้าขุนแผนตุดโทษโทษตุดโทษโทษอยู่ครับ ดึงอยู่พี่น้อง ขุนแผนทั้งเรียกทั้งคู่ครับ แต่นกป่ายังอยู่ท่าเดิมนะครับพี่น้อง ยังบ่ขยับไปไสเลยครับ บ่สูบ่ยังครับนกป่าบ่เถียงบ่ยังครับ นั่งเทียงที่รี่เลยพี่น้อง ขุนแผนทั้งเรียกทั้งคู่ครับผม เอาจังได้ดีพี่น้อง เพื่อสิเขาไปเช็คเบิ่งครับผมว่ามันผมหูบ่ฝาดนะ ได้ยินเสียงพะเนียดลั่นเปี้ยแล้วก็พับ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 เลยครับ น่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับผม ฝั่งนี้น่าอาจจะเป็นตัวเมียมานั่งเฝ้ากันครับ บ่แน่ใจ เพื่อจังไดพี่น้องรอไปอีกสักพักหนึ่งก่อนเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งน้ำกัน ขาดนแล้วครับผมนั่งรออยู่นี่ดนเติบแล้วครับบ่ขยับไปใส่เลยนกตัวนี้ เจ้าขุนแผนก็ดึงแล้วดึงอีกคู่แล้วคู่อีกบ่ย่อมขยับบ่ย่อมหยังครับผมเจ้าขุนแผนก็เงียบไปแล้วครับผม ไปครับเข้าไปเบิ่งน้ำกัน พูนนะครับ พูนครับตัวนั้นพูนครับ ผมพายางเข้าไป นี่ครับนกเฉลยของเจ้าดาวดิน พี่น้อง ถือไปน้ำครับผม ไปครับ ไล่ออกเลยตัวนี้ นั่งเฝ้าดนแล้วไปครับ บักยาไหลพี่น้องบักยาไหล เพราะว่าผมแน่ใจว่าผมบ่หูฝาดครับพี่น้อง น่าจะเป็นเสียงนกถึกพะเนียดครับ ลันเปี้ยเลยพี่น้อง สันลันเปี้ยแล้วก็มีเสียงปีก ยังไงดีล่ะ พี่น้อง โอ้ย ยังบ่บินออกครับยังบ่บินออก เจ้าขุนแผนคู่ครับ ขุนแผนคู่อีกแล้ว นกปลายังบ่บินออกได้พี่น้องยังง่อยตอดปอดอยู่ ไปแล้วครับบินออกแล้วออกแล้ว โอ้ยนกออฟไปออกสองเลยครับ สองตัวเลย หุ่นบินไปน้ำกัน แม่นบ่เนาะบนผงฝาดบ่เนาะบาดนี้เนาะ บ่ซ้ำอะไรนกบ่เนาะ หาเอ้ย สิบ่ซ้ำอะไรนกนี้จากกันบ่เนาะ จำเป็นตัวมาฮอดป่านนี้แล้วเนาะครับ จนสิฮอดต้นแล้วเด้ ไล่ก็ไล่ตัว ไล่ก็สิเข้าไม้คือเขาหั่นละครับมันสิเข้า เอ้าถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ผมว่าอยู่หูผมบ่ฝัด เรียบร้อยครับผม ขุนแผนจัดอีกแล้วครับ ดาวดินแต้มหนึ่งขุนแผนแต้มหนึ่งครับ คุณดินพับพับอยู่คุณ อ๋อหมานแล้วครับหมานแล้วสดเซยเมื่อวานนี้บ่ได้ออกครับ มื้อนี้ออกมาสองตัวสองแต้มเลยครับพี่น้อง ใส่บุญล่ะ ครับประมาณนั้นครับ ย้อนแสง โอ้พ่อเพิ่นมานั่งเฝ้ากันละแม่ นั่นครับนั่นเอาเดี๋ยวผมลงมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้หมานหมานหมานครับมื้อนี้หมาน หลังจากที่เมื่อวานบ่ได้ออกฝนตกเบิดมือครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายออกมาก็ สองแต้มเลยครับพี่น้องนี่ครับแต้มหนึ่งแต้มนี้เป็นของเจ้าดาวดินครับนี่เป็นเจ้าของเจ้าขุนแผนพี่น้อง คัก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 มื้อนี้หมานสุดๆเลยครับผม โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวผมสิปลดออกมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เอาปิดจังไดบาดนี้ โพดแท้ โอ้บัดสิได้กำก็ได้กำโพดพ่อเลย จานแต่กันได้ลืนตัวนี่ เจ้าดาวดินเห็นแล้วเจ้าขุนแผนก็บ่ยอมน้อยหนาครับผม เอาคือกัน ผมได้ยินเสียงนกถือพะเนียดอยู่แต่ว่าผมบ่มั่นใจครับ ทั้งลมกับแห้งพร้อมพี่น้อง นี่ครับออกมาแล้วครับผม ข้ามดีครับข้ามดี เขียบดากบ่ชิดปานใดครับแต่ว่าแข็งดีอยู่พี่น้อง เอาแผนเอาเร็ว แผนเอา บ่เอาเลยแผนบ่เอาเลยครับ เนาะเก็บไปเลี้ยงไว้ก่อนเนาะครับเนาะสิเป็นจังไดก็ได้ ถ้ามันเป็นเจ้าริ้วตันตัวนั้นครับผม ตามเฉลยริ้วตันตัวนั้นครับ นี่นะครับพี่น้องครับ สองแต้มครับผม สองแต้มแล้วเด้อครับเด้อนี่ขอบปีนี้เป็นของเจ้าดาวดินครับนี่ครับนี่ของเจ้าดาวดินครับนี่เจ้าขุนแผนครับพี่น้อง เอาครับเดี๋ยวใส่ขึ้นไว้คือเก่าครับต้นเก่าเลยครับจะเป็นจังไดรุ่นน้ำกันต่อเนื่องเลยครับพี่น้องคลิปนี้ เอาขึ้นใส่ไว้หม่องเก่าแล้วเด้อ พี่น้องบัดนี้ ผุนครับเจ้า ดาวดินครับ ส่วนเจ้าขุนแผนอยู่ผุน พี่น้อง โอ้นครับ ขุนแผน นี่เด้อครับเฉลย สองแต้ม ขุนแผนแต้มหนึ่งดาวดินแต้มหนึ่งครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับมื้อนี้ เอาลุ้นนำกันไปอีกจักหน้อยครับผม ค่ำแล้วล่ะ ลุ้นอีกนิดนึงครับพี่น้องเป็นจังไดสิมีแต้มเพิ่มบ่ ครับพี่น้อง ก็คือสิ ขอจบคลิปไปส่ำนี้แล้วครับเนาะ ได้แต้มละตัวครับตัวละแต้ม เจ้าขุนแผนแต้มหนึ่งเจ้าดาวดินแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ฝนก็ไล่มาแล้วครับ ส่งสิตกแล้วล่ะ ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็นกต่อในค่ายเนาะครับเนาะจะได้สร้างสรรค์ผลงานฝากพี่ต่อน้องเข้าไปนำกันเรื่อยๆครับผม เฉลยสองตัวนี้บ่แม่นตัวไม้ครับผมพี่น้อง ด้านหลังผมนี่ยัง ตัวสองกุ๊ก ตัวริว สองพยางค์ครับผมยังขันอยู่ครับผมเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ครับ ก็มื้อหน้าเขาสิมาตามใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมกับเจ้า อันนี้เจ้าขุนแผนครับผมเจ้าขุนแผนและพร้อมทั้งเจ้าดาวดินเนาะครับเนาะ ก็ ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ